Mitsubishi trying for your business!
ใช้งานหนักขนาดนี้ใช้ล็อกวินหรือ Hi-Winch ช่วยเถอะค่ะ หนูพร้อมช่วย
โอเค งานติดตั้งฝังวินในกันชนกันชนเดิมเนี่ยนะครับ ข้อดีคือได้น้ำหนักเบากันชนเดิมพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับเบาแน่ๆน้ำหนักไม่เยอะก็ลดลงไปได้เยอะถ้ากันชนเหล็กก็ตัวบวกกับตัววินก็มีร้อยกว่าคราวนี้พอติดตั้งฝังในกันชนเดิมแล้วเนี่ย น้ำหนักก็จะหายไปค่อนข้างเยอะก็จะเหลือแต่ถาดวินกับตัววิน เดี๋ยวเข้าเราเข้ามาดูใกล้ๆครับ อ่ะโอเคนี่ครับ มันข้อเสียอย่างเดียวคือคือช่างติดตั้งจะค่อนข้างต้องใช้เวลา คันนี้ปาไปประมาณเกือบสิบชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งเสร็จเนี่ย สามโมงเช้าเอ้ยบ่ายสามวันนี้เองเนี่ยเพิ่งเสร็จนะครับ เช้าเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องปรับถาดให้ได้ระยะข้างในลึกมองไม่เห็นมองไม่เห็นนะอันที่สองคือเราต้องมานั่งกรีดตรงนี้ให้เข้ารูป ซึ่งถ้ากรีดผิดแล้วเนี่ยพลาสติกมันกรีดได้ครั้งเดียวถ้าผิดแล้วผิดเลยพอผิดแล้วพลาสติกตรงนี้เสียทันทีความยากมันอยู่ตรงนี้ครับอ่ะ นี่นี่คืองานติดตั้งนะครับคราวนี้มาพูดถึงการใช้งานครับ อ่าโอเคคราวนี้เวลาเราจะใช้งานเนี่ยแน่นอนครับตรงนี้ส่วนใหญ่จะใช้กันเป็นตรงตะขอสับเนี่ยนะครับ แต่ เราจะดึงสลิงออกไปใช้งานเนี่ยเราดึงเราจะเอามันจะต้องปลดเกียร์ฟรีวินน่ะเราจะฟรียังไงอ่ะเนี่ยมันมันไม่ได้มันล้วงเข้าไปวินอยู่ข้างในอ่ะมันซ่อนอยู่ด้านหลังเนี่ยครับเดี๋ยวป้ายทะเบียนเราอยู่ตรงนี้นะอ่านี่ยังไม่ได้ยังไม่ยึดเข้าไปเอ่อฟรีเกียร์ เราก็เลยต้องสร้างขาเข้ามาอีกหนึ่งขานี่เอาไว้ฟรีเกียร์วินโดยเฉพาะ เห็นไหมครับนี่ ความยากอยู่ตรงนี้ครับนี่ก็ช้านะครับ ฟรีเกียร์วินเราก็ต้องดึงจากตัวนี้นะครับอ่ะเรามาใช้งานจริงกันเลยเดี๋ยวเจ้าของรถเนี่ยจะได้ใช้วินได้อย่างถูกวิธีครับ